โอ้ยไปเถอะกุ๊กกุ๊กไปค่ะเร็วๆไปเถอ
โอ้ยไปนะคะนะ นะถือว่าหนูขอเถอะนะ
อ๋อ
ะไปเถอะ
ไป แค่วันเดียวเองนะ
อ๋อ
เร็ว
เยอะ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 เดี๋ยวเธอคิดยังไงกันเนี่ยจะไปสุสานกันตอนนี้เนี่ยเฮ้ย
ไป โอ้ยกูกูก็เธอสัญญากับฉันแล้วนี่เธอเล่นเกมลูกโป่งแพ้ฉันอะแล้วเธอบอกว่าถ้าใครแพ้จะยอมเป็นทาสให้หนึ่งวันอะแล้วเธอก็แพ้ฉันไง
สามสองหนึ่งเริ่ม
นี่ไงกูกู
โอ้ยฉันก็รู้กฎอะว่าแบบแพ้ก็ต้องแบบว่าทำตามที่ขอแต่ประเด็นคือ วันเนี่ยมันเป็นวันจันทรุปราคาด้วยวันพระจันทร์แบบน่ากลัวนะดูสินะ
จริงด้วย
จริงด้วย
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าวันเนี่ยเป็นวันพระจันทร์แบบน่ากลัวมากดูดิหน้าตามันอะเฮ้ยเอางี้ละกัน ฉันว่านะเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะเราอะ บินโดรนดีกว่า
โอ้ยก็ดีกุ๊กกุ๊กฉันน่าจะเก็บภาพให้ผู้ชายของฉันนะเพราะว่าผู้ชายของฉันนะเขาชอบล่าท้าผีตอนกลางคืนน่ะ
โอเคเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเก็บโดรนนะมันเป็นสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมเราก็สามารถแบบเก็บภาพได้ทุกมุมไงโอ้เนี่ย
เออ เออ โอ้ย
เธอจะเก็บภาพให้ผู้ชายใช่ไหมสรุป
ใช่ฉันจะให้ผู้ชายฉันนะได้ดูเขาจะได้แบบได้รักได้หลงฉันเพราะว่าฉันได้ภาพเด็ดๆไปส่งให้เขาไง
อ่าโอเคโอเคโอเคไปโอเคงั้นเอางี้นะเดี๋ยวไปเอาโดรน
เออใครไปเอา
น้องสองคนค่ะไปเอาโดรน
ไม่ใช่ค่ะพี่กุ๊กค่ะ
ไม่เป็นไรเราเด็กไงเด็กก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งผู้ใหญ่นะโอเคงั้นหนูสองคนนะคะไปเอาโดรนเออมันอยู่ตรงแพนด้านอนนะคะ
อุ๊ย หนูกลัวแพนด้า
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะแพนด้าใจดีไปเลยไปเลยไปเอา
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
ไปเร็ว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 
ทำไมพี่ไม่ไปล่ะ
ไปเลยค่ะ
จะไปบินโดรนไหมเนี่ยสุสานน่ะ
ไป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 
โอ้ยแพตตี้ฉันว่านะวันนี้พระจันทร์มันน่ากลัวมากเลยแล้วจะไปบินโดรนสุสานเนี่ยเธอต้องเจอของดีแน่เลยฉันว่านะ
อ๋อ ดีเลยยิ่งดียิ่งเด็ดเด็ดยิ่งดีเลยกูกูฉันจะเก็บไว้
A few moments later.
แพนด้าแพนด้าขู่หนูค่ะ
แพนด้าขู่พวกหนูค่ะ
โอ้อย่าเวอร์แพนด้าไม่ขู่แพนด้าแค่กรนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้กวนนะคะ
โอ้โหอย่า
อืม
อบูลิจี้แพนด้าโอเคเอาโดรนมาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อมามามาบินโดรนเลยดีกว่า
โอเคโอเคโอเคเรามาบินโดรน
อันนี้อันนี้พี่ก็ไปวางสิคะ
โอเคโอเค เราเอาไปลอยแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนิดนึงเพื่อที่จะแบบว่าให้สัญญาณภาพชัดๆไป
อ๋อ
ลุยเดินไปเลย
ไปเลย let's go กุ๊กกุ๊ก
วู้โดรนไปแล้วโอเคไปอุ้ยทุกคนตอนนี้โดรนของเราจับภาพมาที่สุสานเรียบร้อยโดรนเร็วมากเฮ้ย
โอ้
น่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราเจอสุสานแล้วเหรอแพตตี้
ใช่นี่มันสุสานร้อยศพหรือเปล่าเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้โหฉันว่ามันเยอะขนาดนี้มันไม่ใช่ร้อยแล้วมัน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 พันศพแล้วมั้ง ทุกคนตอนนี้สุสานพันศพ
ดูบรรยากาศรอบข้างดิกุ๊กกุ๊กไม่มีบ้านเลยอะ
โอ้ น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวนะคะ
มันจะมีวิญญาณโผล่มาไหมอะ
โอ้นั่นน่ะดิอุ้ยถ้ามีวิญญาณนี่ตัวใครตัวมันเลยนะคะ
อุ้ย
เฮ้ยนี่นี่ทุกคนลองดู ว่าจะมีวิญญาณอะไรโผล่มาหรือเปล่า
โอ้ใช่
ทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเข้าสุสานของแท้เลยนะคะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ดูดิดูดิ
ฝาโลงมันจะไม่เขย่าใช่ไหมกุ๊ก
ถ้าขวาลงขยับนี่คือมีวิญญาณอะ เฮ้ยน้องๆคิดว่าในนี้จะมีวิญญาณไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
หรอน้องพาล่ะ
ต้องมี แล้วซอมบี้อะกุ๊กกุ๊กจะมีไหม
อ๋อ ก็ไม่แน่นะ
อ๋อใช่ไหม
โอ้ยมามามาดูกัน
อุ้ย
เฮ้ยฉันไม่แน่ใจอุ้ยดูดิ
โอ้ มันมากกว่าหนึ่งร้อยอีกเนี่ยกุ๊ก
โอ้ยทุกคนทุกคนคือตอนเนี้ยเดี๋ยวนะฉันเลยบินโดรนออกก่อนดีกว่าเพราะว่าฉันรู้สึกหลอนๆ
โอ้โอ้ยระวังนะเธอ
อ่ะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกกันว้าย
โอ้ยกุ๊กกุ๊ก
ชน ชนต้นไม้หรือมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
อุ้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะไม่ใช่นะคะพี่กุ๊กแบบขับเปรี้ยวเองหรือเปล่า
อ้าว เอออาจจะเป็นไปได้นะคะ กุ๊กกุ๊กก็เวอร์เด็กรู้ทันโอเคไปบินออกมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรสั่นไหว
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
นี่มันตัวอะไรคะ
มันดินดินดินดุนหรือเปล่าคะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ
มันจะใช่เหรอคะมันชื่ออุบาทหรือเปล่าคะมันเป็นสมองสีส้มนะคะเนี่ย
โอ้ อูดินดินดินดุนแต่ไม่ใช่เป็นอุบาทเฮ้ยถ้าเอาไปอบูริจีได้ไงอูดินดินดินดุนหรืออุบาทเนี่ย ระวังนะมันอาจจะเป็นตัวเฝ้าสุสานก็ได้
เอา อุ้ยก็มันหน้าตาอุบาทขนาดนี้กูจะชื่ออะไรล่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเพิ่งนึกได้
ทำไม
เราบินโดรนเข้าอันหมู่บ้านตุงตุงนี่
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่าบอกนะว่านั่นคือสุสานหมู่บ้านตุงตุงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเข้าสุสานหมู่บ้านตุงตุงนะคะหรือว่าหมู่บ้าน brainrot นะคะเป็นตัวปีศาจรวมปีศาจนะโอเคแสดงว่าตรงนี้อาจจะเป็นหลุมศพของพวกปีศาจ
อุ้ย เออบินดูรอบๆดีกว่ากุ๊กกุ๊ก
โอเคไปทุกคนตอนนี้เราบินออกมาแล้วนะคะไอตัวส้มๆอูดินอุบาทอะไรนะมันไปไหนแล้วไม่รู้อะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้
มันมันมีเหมือนบ้านใครสักคนนะคะ
โอ้เป็นบ้านใครล่ะเป็นบ้านไอ้พวก brainrot นะสิคะเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคือแบบมันบรรยากาศวังเวงเฮ้ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นว้าวเฮ้ย
อุ้ยอะไรอีกแล้วมาแล้ว เฮ้ย
มันต่อสู้กัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวทางขวานี่เลยคะตุงตุงตุง
ตุงตุงตุง
ทุกคนตอนนี้ตุงตุงตุงกับตัวสีส้มมันต่อสู้กันอูดินอุบาทนะคะมันกำลังต่อสู้กันแล้วก็เอ้า
เฮ้ย
จู่ๆมันก็หายไปไหนอะเพตตี้เฮ้ย
เอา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 กูบังคับโดนดีๆสิ
เอ้าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยฉันว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างที่มันแบบว่า attack โดนฉันแน่นอน
ใช่เหรอเธอ
ใช่เฮ้ยทุกคนตอนนี้เป็นการต่อสู้ของอูดินกับอูดินอุบาทแล้วก็ตุงตุงซาฮูรานะคะโอเคมามาดูกัน
โอ้ มามา
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันสู้กันเอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเธอทำให้มันหลุดหรือเปล่าดูสิ
มันตกใจโดนฉันอะ
โอ้ยเธอบังคับดีๆสิกุ๊กกุ๊ก
โอเคโอเคโอเคคือตอนนี้นะฉันแบบว่าตกใจมากเพราะว่าลมมันแรงอะเธอ
โอ้ยแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ยสั่นเลยว่าสั่นเฮ้ย
นี่มันอูดินกับเฮ้ยตุงตุงขับรถเทสลา
เฮ้ย
ตุงตุงขับรถเทสลาชนอูดิน
โอ
โอ้ no นี่ทุกคนมันเป็นภาพความรุนแรงนะคะเป็นโลกของตุงตุงนะคะเอ้าไม่หายไปไหนแล้ววะ
้ โอ้หายไปไหนแล้ววะ
โอ้โห ตรงๆขับรถเทสลาด้วยเท่มากค่ะ
โอ้โห ตุงตุงของฉันอย่า ฉันฉันรักความตุงของเขา
อุ้ยอุ้ยอย่าแย่งกันนะคะอย่าทะเลาะกันโอเคมาดูกันต่อ เปลี่ยนไปดูอันมุมอื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวฉันขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนเผื่อมันจะมีแบบวิญญาณ brainrot ตัวอื่น
โอ้จริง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 เธอลองสำรวจดีๆนะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยหมู่บ้านตุงตุงนี่แบบโคตรน่ากลัวเลยทุกคนคือแบบมีทั้งผีตุงตุงแล้วก็มีทั้งตุงตุงตัวเป็นๆอ่ะแล้วบรรยากาศแบบฝนจะตกแล้วก็มีพระจันทร์หลอนนะวันเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยดูดิ
ทุกอย่างเป็นใจหมดเลยให้ผีออกกุ๊กกุ๊ก
มีสนามเด็กเล่นก็เธออยากให้ผีออกไม่ใช่เหรอแพตตี้
โอ้ใช่ฉันก็อยากแต่ว่าถ้าเจอจริงๆฉันก็กลัวเธอ
โอ้ ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นี่เก็บภาพไปเล่าให้พี่แจ็คฟังนะทุกคนโอเค
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยในอาคารนี้มันมีอะไรหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยฉันรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันคือแบบโบสถ์ร้างเพราะว่าไม่มีใครกล้ามาแล้ว
อุ้ย โอ้ใช่มันอาจจะมีพวกวิญญาณอะไรอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ทุกคนตอนนี้นะคะเราบินโดรนอยู่ที่หน้าโบสถ์ร้างนะคะที่เขาทำพิธีแบบว่าหลุมฝังศพนะคะแต่ว่าตั้งแต่มีหมู่บ้าน
อืม
brainrot เนี่ยมีตัว brainrot มันอาละวาดนะมันก็จะไม่มีคนที่แบบว่าสัญจรไปสัญจรมาเลยคือแบบตอนนี้นะมันโล่งมากเพราะฉันว่าเราเปลี่ยนมุมดีกว่าไหม
โอ้ โอ้ใช่กูกูที่นี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูดินดินดินด้วนอุบาทมาแล้ว
โอ้ย โอ้ ย โอ้ยมันมันระเบิดอะกูกูหรือมันปล่อยพลังอะ
เฮ้ยตอนนี้มันปล่อยพลังคลื่นเต่าชนโดนฉันพึ่งโอ้เฮ้ยทุกคนตอนนี้เฮ้ย
โอ้ ย พังไหมกูกูพังไหม
โอ้ยโอ้ยฉันน่าจะเชื่อเธอเอาโดรนออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดรนฉันหนึ่งเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยมันพังไหมเธอ
เฮ้ยฮ่อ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 
โอ้ยมันไม่หายกูกู
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะเราเปลี่ยนมุมโดรนนิดนึงนะทุกคนตอนนี้โดรนของพี่กุ๊กนะคะมันยังไม่พังนะมันยังมีชีวิตเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพอดก่อนอันนี้หลุมหลุมศพของใครอะ
ตาลาเล่โลทาลาลาค่ะ
อันนี้ปือปือปัตตปิมหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
อันนี้ก็ทงทงซาฮูราค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้บัลเลริน่าคาปูชิน่าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันมีทั้งตะเลโลบือบือตุงตุงแล้วก็บอลเลริน่าทุกคนตอนนี้เราจะหลุมฝังศพของ brainrot แล้ว
เฮ้ย
ว้ายมันพุ่งออกมาจากหลุม ทุกคน
อะไรอ่ะ
จับตาดู
เฮ้ย
พี่เพชรไม่น่าพูดเลยอ่ะ
เราเจอศพผีตุงตุงแล้วก็ผีบอลเลริน่าและผีเตลโลตาลาล่า ไป
ไปแล้วอยู่แล้วกู
แล้ว